วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ทอดพระเนตรเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งโดยมีนายเฉินหมิงโป ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน ศาสตราจารย์หลี่ต้าหมิง ประธานบริหารสูงสุด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน พร้อมผู้บริหารรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับเมืองอวกาศกรุงปักกิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง เป็นสถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศ และพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่ของจีนอย่างครบวงจร นิทรรศการด้านอวกาศของจีนจะแสดงพัฒนาการด้านการวิจัยและด้านเทคโนโลยีอวกาศ รวมถึงผลิตภัณฑ์อวกาศของจีน ระบบที่เกี่ยวข้องกับภาคพื้นดิน ตลอดจนข้อมูลและรูปภาพของดาวเทียมและยานสำรวจทั้งหมดที่รัฐบาลจีนปล่อยขึ้นสู่อากาศได้สำเร็จ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปัจจุบันจำนวนกว่า สี่ร้อยแปดสิบ รายการ ซึ่งดาวเทียมและยานสำรวจเหล่านี้ทำหน้าที่ครอบคลุมด้านต่างๆ ทั้งการสื่อสารและโทรคมนาคม การนำทางและระบุตำแหน่ง รวมถึงยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุม และยานอวกาศเพื่อสำรวจระยะไกล โอกาสนี้ทอดพระเนตรยานอวกาศและผลิตภัณฑ์อวกาศที่เคยใช้จริงและแบบจำลอง อาทิ ดาวเทียม ดี เอฟ เอช หนึ่ง ยานอวกาศมนุษย์ควบคุมเซินโจวห้า และยานสำรวจดวงจันทร์ไร้คนขับช้างเอ๋อหนึ่ง ชิ้นส่วนของยานอวกาศเซินโจวสิบเจ็ด รวมทั้งเทคโนโลยีด้านอวกาศของสาธารณรัฐประชาชนจีน อาทิ ระบบดาวเทียมนำทางเป่ยโต ยานสำรวจดวงจันทร์ฉางเอ๋อ ดาวเทียมโทรคมนาคม ดาวเทียมสำรวจระยะไกลและสามารถคืนสู่โลกได้ และการสำรวจดาวอังคาร การสำรวจดวงจันทร์และอวกาศห้วงลึก และสถานีอวกาศจำลอง รวมถึงยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุม ซึ่งจำลองสภาพแวดล้อมของห้องปฏิบัติการ ห้องพักผ่อน และห้องสุขาของนักบินอวกาศ โอกาสนี้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับผู้บริหารกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน และสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน
可以了吗？可以了。
ในการนี้ผู้บริหารกลุ่มบริษัทและสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแบบจำลองยานอวกาศสำรวจดวงจันทร์ช้างเอ๋อหกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นยานสำรวจดวงจันทร์ของจีนที่ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนด้านไกลของดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของโลก เพื่อเก็บตัวอย่างหินและดิน ในการศึกษาด้านไกลของดวงจันทร์ที่ยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน
แสดงเอกลักษณ์ของการบินอวกาศ
ภายในเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งยังประกอบด้วย ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินอวกาศจีน ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยแบบบูรณาการด้านการแพทย์และวิศวกรรมเข้าด้วยกัน ในสาขาการบินและอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ศูนย์นักบินอวกาศแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามศูนย์ที่มีความเป็นเลิศระดับโลก มีบทบาทในการคัดเลือกและฝึกอบรมนักบินอวกาศ พัฒนาอุปกรณ์จำลอง การฝึกอบรมและทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักบินอวกาศในการปฏิบัติหน้าที่ และศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่ง หรือ บี เอ ซี ซี ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีภารกิจหลักในการควบคุมบัญชาการและติดตามภารกิจด้านอวกาศ รวมถึงการปล่อยดาวเทียมและยานอวกาศ การสำรวจอวกาศห้วงลึก และการส่งเสริมความร่วมมือด้านอวกาศระหว่างประเทศ ที่ผ่านมาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายคน เคยสนทนาผ่านระบบทางไกลกับนักบินอวกาศที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในอวกาศผ่านศูนย์แห่งนี้ ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นพื้นที่หวงห้ามของรัฐบาล